สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาในช่วงนี้ ส่งวันเดือนปีเกิดมาบางท่านก็ส่งเฉพาะเดือนและปีเกิดมานะคะถ้าอยากจะให้ได้ถูกต้องชัดเจนค่ะก็รบกวนท่านส่งทั้งวันเดือนและปีเกิดปีพศเกิดมานะจ๊ะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะเริ่มลงทะเบียนได้ผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้วจะเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะท่านนี้ท่านส่งเฉพาะเดือน และปีพศเกิดมาเกิดเดือนเมษายนสองห้าศูนย์แปด เกิดเดือนเมษายนสองห้าศูนย์แปดลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยค่ะสำหรับท่านที่ เอ่อเกิดเดือนเมษายนสองห้าศูนย์แปดค่ะท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในช่วงนี้นะคะในช่วงนี้ค่ะวันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะค่ะท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยไปที่ไหนไปที่ท้องถิ่น ค่ะท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะท่านอายุห้าสิบเก้าปีแล้วในปีงบประมาณนี้ปีงบประมาณนี้ก็คือปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและจะมีอายุครบหกสิบปีในปีงบประมาณหน้าปีงบประมาณหน้าก็คือปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านอายุครบหกสิบปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยกเว้นถ้าท่านเกิดในวันที่หนึ่งของเดือนที่มีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านก็จะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนที่ท่านมีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นต้นไปอันนี้กรณีเกิดวันที่หนึ่งนะจ๊ะค่ะท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา ค่ะท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในช่วงนี้เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังค่ะบางธนาคารถ้าเปิดบัญชีไว้นานๆเจ้าตัวไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาเกิดเดือนเมษายนสองห้าศูนย์แปดไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยไม่ควรเกินเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะอะไร เพราะว่าผอ.น้อยไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวนะจ๊ะค่ะเพราะว่าท่านลงไปแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะคะในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะก็หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะรบกวนส่งวันเดือนปีพศเกิดมาผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนถ้าท่านลงทะเบียนไปแล้วแล้วท่านจะเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ